หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ1ล้านบาทแต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
เฮ้ยเช้าวันจันทร์เฮ้ยขี้เกียจอะไรเลยเอ้ยโดดเรียนดีกว่าเฮ้ยไม่มีเรียนบ้าแล้วก็ต้องหางานทำงานอะไรเงี้ยใช้ชีวิตวันๆนะโถเอ้ย ไม่กี่บาทเนี่ยนะ1 2เดี๋ยวลงดีกว่าปุ๊บนี่ทั้งตัวไม่อยู่17 บาท น่าสนใจเอาไปซื้อดีกว่า ถ้าเอาไปซื้ออุปกรณ์ก็จะทำเงินได้มากมาย แต่ทำไมเนี่ย
เล่เข้ามาเล่เข้ามา
อะไรอ่ะเฮ้ย <laughs> อะไรนะ
เล่เข้ามาจ้ากล่องสุ่มก็จองกล่องสุ่ม
เดี๋ยวนะกล่องสุ่มที่ว่าเขามาทิ้งนี่เหรอฮะ
โอ้ใช่แล้วครับลูกค้าเอ้าทำไมเอิร์ธนี่หว่า
ก็ใช่ไงเดี๋ยวนะนายคิดทำกล่องสุ่มนุ๊บ
ก็กล่องสุ่มมันก็ฉันลงทุนนิดหน่อยได้ตังค์มาก็เยอะเพื่อนนะ
โอ้โห แล้วความคุ้มไหน
ก็ไปเก็บของมา
ไม่บอกอ้าวความลับธุรกิจงั้นเหรอโหย แล้วกล่องเนี่ย
กล่องละบาท
กล่องละบาทเหรอเฮ้ยน่าสนใจแฮะแล้วมีอะไรบ้างน่ะ
ก็มีหลายเวอร์ชันมีหมด4เวอร์ชันนะเพื่อนนะ
เฮ้ยมี4เวอร์ชันเหรอมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็จะมีสุ่มแร่สุ่มอาวุธสุ่มที่ขุดแล้วก็สุ่มชุดเกราะ
ชุดคอเฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ยจริงๆ
โอ้โห งั้นกล่องละบาทเหรอ
ใช่เพื่อนใช่สนใจกี่กล่องอ่ะ
เฮ้ยกล่องสุ่มเว้ย เอาสัก5 กล่องกัน5 กล่องอ่ะ1 2 3 4 5โอเค เอาเลย5 กล่อง5 บาท
โอ้โหได้เลยครับผมเอาเวอร์ชันไหนอ่ะ
เอาเวอร์ชัน1 2แล้วก็อย่างที่เหลือก็อย่างละกล่อง
โอเคเลยเพื่อนเอาไปเลย
เอาหยิบเองเหรอ
ใช่
หยิบเองเหรอโอเคเวอร์ชัน1 2 กล่อง เวอร์ชัน2 1 กล่อง3 1 กล่อง4 1 กล่องโอเค5 กล่องเรียบร้อย
ขอให้โดนดีนะครับผม
บอกได้ไหมมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็จะมีตั้งแต่ของปกติจนถึงระดับเพชรนะ
โอ้โห เฮ้ยสุ่มหมดนี้นี่หว่าโห ฉันต้องไม่เกินเลยโอเคแต่ดูสิครับ อะไรโอ้เฮ้ยเมื่อกี้หน้าอะไรว้าวเนี่ยกล่องสุ่มเรียกว่า1คอย
เฮ้ยขอเกลือสาธุสาธุ
อะไรวะไอ้นุ๊บ
ป้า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 ไม่มีอะไร
เฮ้ยแต่โหถ้าไม่เกลือจะขิงแกนุ๊บ
โอ้ยขอไม่เกลือขอมันเกลือเค็มเค็ม
เค็มเค็มเค็มเหรออ่ะได้1สักปุ๊บว้าว อะไรเนี่ยเอะฮะเฮ้ยดวงดีว่ะนุ๊บได้ทองด้วย
โอ้โหอะไรเนี่ย
เอาไหนว่ามีเพชรเหรอ
พอดีว่ากล่องแรกไม่มีเพชรนะ
โอ้โห เกินไปป่ะนุ๊บ
ไม่เกินไปเพื่อน
โอ้โหแต่ว่าแต่สี่อย่างอุ้ยทองนี่แสดงว่าหายากมากใช่ไหมนุ๊บ
โอ้ยโอกาสตั้ง 10% ได้ไงกัน
โอ้ยเอาละต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวเอาเรื่องสองดีกว่าอ่ะเวอร์ชันที่2ปึ๊บ เอาล่ะ1 2 3ปุ๊บปุ๊บ อ่ะ
ฮะ ว้าย ในดาบไม้กระจอกกระจอก
เกว่าไงนะแต่ว่าดาบไม้ก็ยังโอเคนะเว้ยเอาไปฟันคนได้อยู่ฟันไก่เงี้ยแต่เอ้ยไปเอามาระดับ3คืออะไรอะระดับ3ไปที่ขุดเหรอ ขอที่ขุดแบบแจ่มๆเลยนะขอร้อง1 2 3ปุ๊บ
ว้าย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 เกลือเกลือเกลือ
โอ้ยโคตรเกลือเลยไอ้ที่ขุดไม้กับที่ขุดหินโอ้ยโคตรเกลือนุบ ทำไมทำงี้ฉันนุบ
ว้ายว้ายว้ายเกลือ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 กระจอกไอ้กระจอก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 
กระจอกอะไรฮะนี่เอาละ วันที่4ไหนสิมันคืออะไรนะ
มันคือชุดเกราะ
ชุดเกราะขอจำแจมโอ้เฮ้ย ชุดเกราะอะไรอ่ะ ชุดเกราะหนังกับชุดเกราะโซ่ฮะ ก็ไอเดียชุดเกราะโซ่หายากมันคาไม่ได้ก็เจ๋งอยู่แต่ <laughs> มันไม่คุ้มเลย
โอ้ยกระจอกเกลือเอ้ยเกลือเกลือ
นี่ว่า
ไม่ได้ว่านะขอโทษ
นี่ขนาดไม่ว่าเนี่ยเก็บงานเอ้ย โอเคมา ต่อไปคือแร่ชึบขอได้ทองบึ้มบึ้มบึ้ม ฮะเอ้ยเนี่ยได้ดินได้เหล็กก็ได้ถ่าน
โอ้ยก็ยังดีเนี่ยแต่
ได้ทองก็เกินไปเปล่า เอาละฉันขอทุ่มทุนที่มี ไปเอาการซื้ออะไร มาขอนี่ว่ะ เอา12ขอ12กล่องโอเคหนึ่งชั้นหนึ่งขอมาชั้นเงินเลย สุดเอาไม่เอาก่อนดีกว่าเอานี่เลย4บาท4 5 6 7 8 9 10 11 12
โอ้ยมาหมดร้านเลยคนรวยนะครับพี่เอิร์ธ
ไม่รวยเว้ยเอาไป12 บาท
ขอบคุณค่าผมขอยเกลือขอยเกลือ
เกลืออะไรอะมาต่อไปฮึบ คนหนึ่งฮึบโอเค ไม่ได้ทองเลยอะเอาทองมาเอาละกล่องสุ่ม มาเพื่อพิสูจน์ความเกลือ เอาละ หนึ่งเอ้ยอะไรอะที่ขุดเอา อะไรที่ขุดทิ้งไว้ ป๊บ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 โอ้ โอ้ไอ้
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่เกลือหนูไม่เกลือได้โอ้ ที่ขุดเพชรเป็นไงเป็น
อันบ้านะโอกาสตั้ง 5%
เฮ้ยเพียงเป็น 5% แล้วโอ้ยดวงดีแล้วเราโหนี่ก็ทิ้งไปเป็นของกระจอกแต่ว่าของเหล็กเก็บไว้ก่อนนะจ๊ะโอ้ แต่ไว้หนึ่งหมดแล้วอ่ะโอ้แต่ไว้สอง ไว้สองเป็นอะไรอะไว้สองเป็นดาบเป็นดาบอ๋อดาบเหรอโอ้แต่ว่าอะไรคาเวลได้ดินโอ้ ไม่คุ้มเลยโอ้ย เอาล่ะ โอเคมาไว้สอง ตุ๊บ อะไรอะ ไว้สองอะไรไม่ได้เลย นี่เกลือเนี่ยโอ้โหเอ้ยดาบเหล็ก โอเคอึ๊บโอ้ดาบเหล็กแล้วอ่ะเฮ้ยขอดาบเพชรได้ไหมอ่ะเฮ้ย ดาบเพชรได้เปล่าโอ้โห เอ้ยโอ้โหไม่ได้เลย
โอ้ยเสียใจด้วยนะครับ
โอ้โห สุดท้ายแล้วกล่องสุดท้ายอึ๊บโอ้ยโถ่เอ้ย
ว้าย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 เกลือเกลือเกลือ
<laughs> โอ้โหเกินจริงแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มระดับหนึ่งนะ มังนะ
มังนะเห็นไหมเฮ้ย
โถเอ้ยเชื่อจะหาตังค์มาใหม่แล้วสุ่มมันได้ไหม
ถ้านายอยากจะสุ่มมากกว่านี้ก็ไปสุ่มอีกที่ดิ
มีที่ด้วยเหรอ
ใช่มีที่ด้วยรู้สึกว่าโลสมิธจะเปิด
ลูกสมิธอ่ะเอาได้เลยทำเป็นลูกสมิธค่อยคุยง่ายหน่อยแต่ว่านะแต่แบบ <laughs> ไอ้กล่องสุ่มนี่มันเข็มได้ใจจริงๆเลยเข็มจริงๆเข็ม อ๋อแล้วเหรอโอ้ลูกสมิธเปิดร้านกล่องสุ่มด้วยเว้ย แต่ว่าตั้งแต่ต้องแลกด้วยแหละมันต้องเป็นของแพงแน่ๆเลย เอาล่ะลุงสมิธครับลุงสมิธอ๋อว่าอย่างไงไหลหลานเวน <laughs> ผมหลานเวนอะไรลุงผมก็เป็นหลานลุงไม่ใช่ลุงอ๋อว่าอย่างไงฮะอยากจะสุ่มกล่องหรือไงอ้าวรู้ได้ไงลุงก็ไม่ได้แกต้องมาสุ่มอุ้ยอ๋อเหรอโอ้นี่แกได้ดวงดีใช่ไหมเนี่ยได้ pickaxe นี่ด้วย pickaxe เพชรนะ โอ้แต่ว่าลุงผมเห็นแล้วลุงมันรูหลาว่าลุงผมจะสุ่มแล้วลุง มันก็ได้นะแต่ว่าอะไรอะ อะไรไปเลยลุงฉันอยากได้ชุดเกราะโซ่ของแกฮะชุดเกราะโซ่ผมเหรอทำไมลุงมันอาจจะเป็นชุดเกราะที่มันกระจอกเฮ้ยบ้านะชุดเกราะโซ่นี่มัน craft ยากมากๆนะแล้วแกได้ไหนมานะ จากเครื่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มอ๋อกล่องสุ่มอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยถ้าแกให้ชุดโซ่ฉันจะให้4กล่องเลยเฮ้ยชิ้นละกล่องเหรอเอ้ยผมโอเคผม ยอมอายุงนี่เอ้ยลุงนี่ผมนี่ใส่แพ็กเกจพร้อมเลยอะไรลุงแพ็กเกจดีมันขอมือหนึ่งลุงขอมือหนึ่งด้วยนะใช่ขอมือหนึ่งเลย คุณ นี่แหละโอเคลุงนี่ของลุงนะโอ้โอเคเลยร้านนี้มีว่าซีเวอร์ชันเหมือนกันนะแต่ว่าเวอร์ชันที่4นี่มันไม่มีชุดเกราะแต่จะมีพวกอาวุธที่ขุดและอาวุธแต่ว่าแร่นี่เจ๋งมากๆนะแนะนำว่าถ้าอยากจะรวยง่ายๆก็ใช้แร่ แต่ผมไม่ได้อุปกรณ์มากกว่า งั้นก็คนละกล่องไปเลยอ๋อคนละกล่องกันเลยได้เอาละ โอ้กล่องสุ่มเพชร แล้วนี่คืออะไรลุงอ๋อนั่นก็คือเป็น add-on ถ้าร้านได้ของดีก็จะได้เอาไปใช้นะอ๋อโอเคมาลองที่เวอร์ชันที่1กล่องเพชรเวอร์ชัน1ว้าว โอเคกล่องสุ่มเพชรเวอร์ชัน1มา1 2 3โอ้ยตรงดีเนี่ย ดีไงลุงไม่เห็นได้เพชรไอ้ลุงนานนะจะได้ก็ได้ถ่านได้เหล็กไปใช้ ถ่านเหล็กไปโอ้ block of coal กับ block of iron โอ้ยเกิดก็ดีนะบล็อกเหล็กตั้ง64บล็อกโอ้โหคุ้มมากๆเลย โอเค แล้วถ้าผมเอานี่เป็นแรกเนี่ยอ๋อเจอแรกก็ได้แต่ว่าสมเป็นสิ่งกันสิโอเคได้เลยเวอร์ชันที่2คืออะไรอะลุงคืออุปกรณ์พวกดาบเงี้ยอ๋อดาบอะมาขอดาบจริงๆหน่อยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้โห โอ้ ผมไม่สีดาบลุงฮะว่าไงสีดาบเหรอไม่ได้นะเฮ้ยนี่มันโอกาสได้ต่ำแต่ถ้าสีดาบเหรอโอ้ย บ้าน่ะอันนี้ดาบมังกรบินได้ว้าว ชอบมากเลยโอ้ โอ้ยแต่นี่คือดาบอะไรเฮ้ยไม่ใช่ดาบเป็นมือเคียวความนายตายซะโอ้สำให้ไอ้สิ่งตายเลยเหรอโอ้ย บ้าน่ะกกไปแล้วนี่ตายซะขอสั่งให้ตายไปซะ นี่คือดาบอะไรอะดาบวอยฟอร์สเหรอ จะโอ้โหระเบิดตู้ไปก็คันเลยแต่นี่ก็เป็นดาบแต่ว่าแจ่มไม่ได้เลยเนี่ยมันระเบิด แจ่มแจ่มชอบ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  เฮ้ยขาดทุนซะแล้วสิ <laughs> ไปไงลุงผมดวงดีลุง ต่อไปเอาละกล่องที่3มันคือกล่องอะไรกล่องที่ขุดงั้นเหรอฮะลุงอ๋อใช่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 เอาละที่ขุดขอที่ขุดแบบแจมแจมไปเลย อะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยผมได้ที่ขุดใส่ลุงที่ขุดปกติที่ขุดเพชรปกติแล้วก็ที่ขุดโอ้ my god world breaker เฮ้ยแล้วมีอะไรสมุดเหรอ ส่วนที่ขุดเหรอเฮ้ยบาทห้าโอ้โอ้ โอ้ยอุ้ยอุ้ย บาทห้าเอ้ยบ้าไปแล้ว อันนี้คือที่ขุดโอ้ที่ขุดใส่ลุงโอ้โห อันนี้ขุดพี่ขุดเพชรปกติเหรอโอ้ย fortune เนี่ยเฮ้ย บาทน่ะ นี่คือ fortune ขั้นไหนเนี่ยโอ้แต่ว่าโอ้แต่นี่ แต่ fortune ขั้นนี้คือแบบแสดงว่ามันต้องขุดแบบว่าแบบได้ฮีทเยอะแน่เลย ถ้าลองก็ต้องหาถ่านก่อนถ่านเนี่ยจึ๊บ เฮ้ยหายขุดยากอ่ะเอ้ยเอาละใช่แล้วนี่ 1 2 3บึ้มโอ้ โอ้ได้มัน4ชุด โอ้ fortune นะกูไปแล้ว โคตรคุ้มไหมลุงเฮ้ยไม่ขายแกเอ้าอะไรลุงโหยอีกสักกล่องไหมลุงแหมไม่ได้เลยขาดทุนไม่ได้ไม่ โอ้ลุงจะได้ลุงโอเคสุดท้ายลุงที่ผมจะได้อะไรมันคือกล่องสุ่มเลเวล4เวอร์ชันที่4อ่ะ ดูปุ๊บเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยได้กล้วยกับไอ้ ขาวเพชรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ต้องใช้glowstone dust กับNether quartz เฮ้ยขาดทุนเนี่ยเขานี่หลาบินได้นะเฮ้ยบินได้เหรอเฮ้ยจุว้าว เฮ้ย เป็นสัตว์เลี้ยงดีอย่างงี้เองอ๋อเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอเฮ้ยแจมเลย
โอ้นายอะไรวะน่ะ
เฮ้ยคนไทยบินได้นพุยแต่ผมชอบเนี่ยเฮ้ยฮึบกล้วยฟุบ กล้วยกล้วย กล้วยกล้วยโอ้แต่ว่าคือมีนี่คือเราสามารถที่จะวิ่งเร็วขึ้นโห นี่โคตรโกงดิเฮ้ยจะไปไหนก็ไปได้เนี่ยเดี๋ยวนี้ โอ้ โหคือแบบเนี้ยจะไปไหนก็สบายสบายแล้วอ่ะโคตรโกงเลย <laughs> ทีนี้ก็คุ้มไหมลุงเฮ้ยไม่คุ้มกับชุดโซ่ของชุดเงินเลยเป็นไงลุงผมโคตรคุ้มไม่ลุงบอกเลยโคตรคุ้มโอ้แต่กล่องสุ่มนี่สุดยอดเลยถ้าอยากให้มีต่อก็กดไลค์คอมเมนต์นะครับผมโอ้โหสุดยอดวู้